คนรู้ไหมคะว่าคอด้านหน้าตรงนี้เป็นจุดที่ห้ามนวดอันตรายมากๆ ข้างหน้านะคะ บริเวณหน้าหูเป็นจุดอันตรายที่ไม่ควรลงน้ำหนักมือหนักๆนะคะ เพราะว่าเขามีเส้นเลือด เส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดดำ มีคอหอย มีลูกกระเดือก มี กล่องเสียง มือใหม่พลั้งมือมานวดบริเวณนี้ อาจจะทำให้เกิดการกดทับเส้นเลือด ที่เขาเชื่อมเพื่อส่งไปเลี้ยงสมอง อาจจะทำให้ส่งผล เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะได้ค่ะ ว่าลูกค้าที่แบบมีความดันมีโอกาสที่จะช็อกได้นะ อันตรายมากๆ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ บริเวณหน้าหูเนี่ย บริเวณโซนนี้เป็นต้นมาเนี่ย ห้ามใช้มือคลึงแบบนี้เลยนะ ให้ยืดเหมือนที่เตยแนะนำเลยนะคะ จะปลอดภัยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์อยู่แล้วนะคะ ให้ระวังมากๆ มันเสี่ยงมากเลยค่ะ ที่เรานวดผิดวิธีเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว เอฟเฟกต์จะออกมาทันที จะรู้สึกแบบไม่สบาย แล้วรู้สึกเวียนหัว ที่สามารถนวดได้นะคะ เป็นตำแหน่งบริเวณหลังหูเป็นต้นไปนะคะ นวดคลึงยืดรีดได้หมดเลย เพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ จะทำให้เลือดบริเวณนั้นนะคะ ส่งขึ้นไปเลี้ยงสมองหรือศีรษะได้ดีนะคะ ย้ำนะคะ หลังหูเท่านั้นที่นวดได้ หน้าหูห้ามนวดแรง แค่ลูบๆ แค่ยืด ข้อนี้สำคัญมากนะคะ อันนี้จริงจังนะคะ ถ้านวดตัวเอง อย่านวดแรงๆ บริเวณคอด้านหน้า อันตรายมากๆค่ะ